แล้วมึงเก็บให้ไหมว่าได้ลูกเอ้ยแล้วมึงเก็บให้กี่ลูกเก็บกับอะไรพอกูเงยคอขึ้นไปดูข้างบนมันยอดด้วน โอ้ยมันซวยมึงคิดดู มะพร้าวทั้งสวนสองร้อยกว่าต้นมาด้วนต้นที่กูขึ้นไปแอบตำรวจ ชาติเหี้ยจริง ลำบากดิ โอ้เหรอเออได้กินไหมน้ำมะพร้าวได้กินตำรวจพาไปเลี้ยงที่โรงพักแก้วสิบบาท ไม่ต้องขึ้นดีกว่าอีก อ๋อเหรอเออ ลำบากลำบาก จริงลำบากจริง ทีนี้คนเรามานครปฐมวันนี้เรามากันพี่น้องใจดีใครว่าใจดีโอ้คนที่นี่ใจดีเราไปสถานีวิทยุของพี่ปุ๋ยมีคุณแม่คุณป้าพาลูกฝรั่งมาควัก เอาฝรั่งมาควักเออลูกฝรั่งเดี๋ยวมันไม่ร้องไม่ควรเหรอ ไม่ใช่ลูกฝรั่งอเมริกา ลูกฝรั่งที่กินอ๋อจุมพู่บ้านเราเออ อ๋อเนื้อฝรั่งเออ กูดีใจเดี๋ยวแม่เอาลูกฝรั่งมาฝากนะว่าว่า กูถามแล้วว่าอายุเท่าไหร่แม่สิบแปดเหรอ แกว่าไม่ลูกปลูกไม่กี่เดือนก็เป็นแล้ว แต่ว่ามึงเจอคนใจดีเนี่ยกูเจอคนใจดำอ่ะอ๋อ ทำไมเจอคนใจดำเออ ทำไม พอดี มีปัญหา เหรอเออเป็นไงมีปัญหาพ่อกูนั่นตกมอเตอร์ไซค์อ่า ทีนี้พ่อเจ็บไม่รู้ทำไงกูจะพาพ่อไปโรงพยาบาลไร่ขิง พอดีเดินเดินไปเจอคนแก่นั่งถอนหญ้าหน้าบ้านกูถามว่าลุงครับโรงพยาบาลไร่ขิงไปทางไหนนั่งเฉยไม่พูด เห็นว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่ ถามหลายครั้งไม่พูดกูตีด้วยไม้ต้น ลุงนั้นหัวแตก ไปตีคนแก่ทำไมไม่กูวางแผนกูคิดว่าแกหัวแตกแล้ว เดี๋ยวแกจะได้ขับมอเตอร์ไซค์แล้วกูตามแกไปด้วยแกจะต้องไปโรงพยาบาลแน่ พ่อจะได้ไปหาหมอ ถึงไหมถึงโรงพยาบาลโรงพัก ไอ้ตาแก่นั้นก็ทนเจ็บกูจะไปแจ้งความก่อน มันพ่อกูยังติดอยู่เลยเนาะ ใจแข็งลุงนั้น ก็อย่าไปทำเรื่องแบบนั้น นั่นโอ้พ่อกูติดคุก ติดอยู่เลยยังติดอยู่เลยสงสัยน่าจะติดนานแหละ ออกมารอบนี้ก็คงจะใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ทำไมติดหัวโต ติดนานติดนาน โอ้ลำบากเออเนี่ยลำบากจริงคนภาคกลางนี่โอ้เราไม่เคยมาแล้วแปลกๆมาดูถูกหาว่ากูสติไม่ดีขึ้นด้วย ใครก็จะไปหาว่าพี่สติไม่ดีคนเด็กที่ปั๊มน้ำมัน กูต่อยเอาเมื่อกี้ เขาหาว่าพี่สติไม่ดีเหรอครับไปถึงจอดรถถามเลยเด็กปั๊มพี่เต็มป่ะพี่ หาว่ากูไม่เต็มมีเหี้ย ถ้ากูชกให้เลย คนเราอย่าดูถูกกันดิ อย่าดูไปดอกโอ้ นี่มันหลายเรื่องมึงอะ มาเมืองไกลรู้จะมั่ง ไปทำเรื่องผิดกฎหมายตั้งนั้นเลย นั่นวันก่อนเกือบติดคุก คดีอะไรอะพี่เท่งไปขโมยผ้าอนามัยเซเว่น เอาไปไหนผ้าอนามัยอ๋อใส่นอน เวลานอนนี่ใส่ผ้าอนามัยอะเออนอนไม่หลับ แล้วมันเกี่ยวอะไรไม่รู้เห็นตัวท่านประกาศ
ใช้ลอรีเอกหลับสบายตลอดคืน
ดีกูไม่กินไปด้วย มันแปลก ตอนนี้ลำบากเออมาวัดได้กี่ห้องน้ำเข้ายากคนเยอะ คนเยอะกูใส่แพมเพิร์ส ใส่แพมเพิร์สเออมันจะได้สะดวก ใส่รุ่นไหน
มามีโกโก้ยิ้มง่ายไม่จิ้มพวกกลัวรถดีรถดี
อ๋อ